หลังจากหลวงตาบุญชื่นได้ฉันเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ธุดงค์ออกจากสำนักสงฆ์ร่วมจิตปัญญาวัดฐานราชัน ในตอนเช้า เพื่อธุดงค์ต่อไปตามเส้นทางที่ได้กำหนดไว้แต่ทีแรก โดยมีสาธุชนประชาชนจำนวนมากที่มารอกราบนมัสการส่งหลวงตาบุญชื่นออกธุดงค์ต่อไป และได้ตั้งแถวรอเพื่อให้หลวงตาได้เคาะศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตสักครั้งหนึ่ง ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะธุดงค์ต่อไปยังอำเภอ พนมดงรัก กาบเชิงและบัวเช็คต่อไป ตามที่ได้กำหนดเส้นทางธุดงค์เอาไว้ โดยมีสาธุชนประชาชนจำนวนมากมารอกราบนมัสการ ส่งหลวงตาบุญชื่นออกธุดงค์ต่อไป ซึ่งตลอดสองข้างทางที่ออกจากสำนักสงฆ์ก็จะมีประชาชนมารอตั้งแถวเพื่อให้หลวงตาได้เคาะศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่หลวงตาจะธุดงค์ต่อไปยังอำเภออื่นต่อ เพราะถือว่าการได้กราบพระสงฆ์ที่เป็นดั่งอริยสงฆ์ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งในชีวิต เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบละซึ่งกิเลสทั้งปวง มุ่งสู่พระธรรม จึงเป็นพระที่น่ากราบไหว้บูชายิ่งรูปหนึ่งในปัจจุบันได้อย่างหมดใจ โดยดังภาพจะเห็นว่าประชาชนจำนวนมาก มารอกราบหลวงตาด้วยความศรัทธาจากใจจริง ตลอดเส้นทางที่หลวงตาธุดงค์ก็มีประชาชนมารอกราบนมัสการอยู่เป็นระยะระยะไม่ขาดสาย ซึ่งอำเภอต่อไปที่หลวงตาจะธุดงค์ผ่านก็คือพนมดงรัก กาบเชิง และบัวเช็ค ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับหลวงตาบุญชื่นให้ทราบเป็นระยะระยะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ